เคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Arum อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่ามหาเทพ Arum นั่นเองนะครับ สำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังเริ่มหัดเล่นแทงนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะไปดูกันนะครับว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแนวทางการเดินเกมยังไงนะครับผม เขาเล่นไปทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า เกมอัตราชนะ ห้าสิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่นแรงปัจจุบันไป สองร้อยห้าสิบเก้า เกมอัตราชนะ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มากันในตีห้าเม็ดส้มเลยนะครับผม ยอนเขาก็เป็นอดีตเม็ดส้มนะครับ ผมก็เคยคุ้นๆเหมือนจะเคยเล่นด้วยแหละนะครับ อันนี้เขาก็ตกเป็นเม็ดม่วงนะ มีลุงศิลาด้วยนะครับ เรียกได้ว่ามันอีกแล้วนะครับ เกมนี้ผมคุ้นทุกคนเลยนะครับ เหมือนก็จะเคยเล่นด้วยอยู่นะ ม้าเนี่ย อย่างม้าดีแลกอย่างเงี้ย น่าจะเคยเล่นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องรูนเนี่ยผมก็จะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับ ไอเทมเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมนี้เลยเนาะว่าเขาจะออกอะไรบ้างนะครับ ส่วนถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Top Serve ได้เลยนะครับผม สกิลที่หนึ่งของ Arum เนี่ยจะเป็นการเรียกวิญญาณนะครับเนี่ยไอที่หมุนรอบตัว Arum เนี่ยสามารถเรียกสูงสุดได้สามดวงนะครับผม ส่วนสกิลที่สองเนี่ยก็คือการโยนวิญญาณไปนะครับ ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยก็จะเป็นการ slow ศัตรูนะ ส่วนครั้งที่สามเนี่ยถ้าศัตรูโดนก็จะเป็นการ stun นะครับ สกิล ulti ก็รู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับตัว Arum ก็คือสกิลจับนั่นเองนะครับผม เป็นสกิลที่ fighter หรือ assassin หลายๆตัวกลัวกันนะครับ แล้วก็ที่ผมลืมบอกนะ ถ้าไอ้วิญญาณเนี่ยไปโดนฮีโร่นะครับ จะสร้างความเสียหายเวท พร้อมกับ Arum เนี่ยก็จะได้การฟื้นฟูเลือดด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสกิลคร่าวๆของตัว Arum นั่นเองเนาะ แล้วยังไงครับแพนด้า โอ้โห โดนไปครึ่งหลอดนะ แค่มาแท็กกลางเอง คือต้นเกมเนี่ย Arum จะค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับ สามารถเดินเข้าไปเวทปั๊บได้แบบชิวๆเลยนะ เพราะว่ามันมีดวงวิญญาณเนี่ยครับ มันดูดเลือดด้วยนะ ผมแนะนำนะครับ ใครที่กำลังหัดเล่น roam หรือแท้งเนี่ย ตัวนี้ผมก็แนะนำนะ เพราะว่ามันเล่นง่ายมากๆเลยนะครับ ยังไงครับผม เข้าไปแล้วครับ โอเมน เรียบร้อยครับ ม้าเก็บไปนะ มีแต่ตัวโถมนะครับ ฝั่งนี้ เนี่ยถ้าแบบ Arum เวลสี่เนี่ยไปจับให้เพื่อน ให้เพื่อนมาลุมตีก็ได้ kill แล้วครับหนึ่งตัวชิวๆเลยนะ อ่าเวลสี่แล้วจับแพนด้า โอเคแพนด้าตายนะ แค่นี้นะครับผม ยังไงครับ โอ้โหลุงศิลา เก็บสามหรือเปล่าชัดเจนครับผม triple kill แน่นอนอยู่แล้วนะครับคนนี้ มาเวทฟ้าด้วยนะครับผม นี่เขาก็เดินโซนๆให้เพื่อนนะครับ จะสังเกตนะว่าเขาจะเดินกับ mage ส่วนใหญ่นะครับเขาปล่อย carry ให้ฟาร์มเงินอะไรไปนะครับ มาแบบดูเช็คพุ่มนะครับเจอก็น่าจะตายนะอ้าวแล้วแรด แรดหลุดมาอย่างนี้ ยังไงก็ไม่รอดนะครับ อีกแล้วเรียบร้อยครับผม เนี่ยมันเล่นง่ายนะครับมี ulti ก็จับให้เพื่อนแล้วให้เพื่อนลุมตีแค่นี้ครับ Arum ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะ แล้วโอเมน น่าจะตายนะครับ <laughs> เข้าสุดจัดเลย เรียบร้อยครับผม Arum เนี่ยต้องเล่นคู่กับ flicker นะครับเพราะว่า flicker เนี่ยมันจะ ไวต่อสถานการณ์นะครับแบบเออถ้าเราวิ่งตามไม่ทันเราก็ flick ไปจับเลยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ในป้อมเนี่ย Arum สามารถที่จะ solo queue ได้นะครับ ก็แบบ flicker ไปจับแล้วให้ป้อมช่วยตีเนาะ ศัตรูก็จะตายไวขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะเกรียนเลยนะครับ ตีนี้คือ ค่อนข้างที่จะเดินเกมไวอยู่นะ สี่นาทีเก้าคิวนะครับโอ้โห ไวมากนะครับ แล้วถ้าย้อนเกิดไวยังไงเกมก็จบไวเหมือนกันนะครับ ย้อนเกิดนี่อีกฝั่งน่าจะหนาวเลยนะ นี่เขาก็มาเล่นกับ carry แล้วนะครับผม ทำเกมครับลงคนนี้ น่าจะได้ล่างหรือเปล่า โอเคครับล่างแตกนะ ผมว่าน่าจะมีไฟแน่เลยอย่างนี้เนี่ย โอเมน รอดไหม อืม อ๋อเขาเอาป้อมนะครับ <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้านะ จับไหม ฟิกจับเรียบร้อยครับ แรด ตายนะครับ <laughs> สงสารแรดเลยนะเมื่อกี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ ถ้าโดน Arum จับแล้วเนี่ย นอกจากจะรอเวลาจับให้หมดนะครับ แล้วก็รอดนะ นอกจากนั้นก็คือหมดสิทธิ์นะครับ ได้กลางด้วยนะเนี่ย สิบเอ็ดต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห เกมไวจัดเลยนะ โอ้ แล้วซูก้าหายไปเลยนะครับ ลุงศิลาปาดที จับแล้วครับ โตโร่เรียบร้อย โอ้โห คือต่อ skill กันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เกมนี้เนี่ย สกอร์ลำศูนย์ศูนย์แปดนะทุกคน ก็สามารถนำแนวทางของอันดับหนึ่งเนี่ย นำไปเล่นตามกันได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ส่งคลิปมาให้ เอ่อ พวกเราศึกษาด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาแนวทางการเล่นอยู่เนี่ย ผมก็แนะนำเลยนะครับผม มีอีกหลายๆตัวนะครับ ถ้าอยากไปดูเนี่ย ก็สามารถย้อนเข้าไปดูใน playlist ได้เลยนะครับ เพราะว่าผมสร้าง playlist ของการเดินเกมของตัวอันดับหนึ่งประเทศไทยไว้แล้วนะครับผม มีแทบจะทุกตัวเลยนะ แต่ว่าตัวที่ยังไม่ลงก็มีนะครับ เพราะว่า ไม่มีช่องทางการติดต่อเนาะ ครับผม จับไปแล้วครับผม แพนด้า โห สวยจัดเลยเนี่ย โห เกิน เกิน เข้ายันป้อมเลยนะ โอ้โห อ่า ก็ เขาออกเป็นกายอาชิ้นแรกเลยนะครับ เกมนี้อาจจะดูของ ของไม่น่าเต็มนะครับ ผมว่าน่าจะจบก่อนนะ ก็ถ้าใครอยากดูเซตไอเทมเพิ่มเติมจริงๆเนี่ย สามารถเข้าไปดูได้ใน top serv เลยนะครับ มีทั้ง rune ที่เขาใช้แล้วก็เป็นไอเทมด้วยนะครับผม มีครบนะ พลังแฝงก็มีนะครับ โอเมนน่าจะตายนะ จับไหม ไม่จับนะ สิบเจ็ดต่อสามนะครับ โอ้โห เล่นซะอีกฝั่งยับเลยนะครับ เกมนี้ ช็อตนี้ต้องรอดูนะ เพราะว่าเขามี flicker นะครับ สามทางนะทุกคน โคตรไว เอาละฟิกจับแรดนะครับ <laughs> เรียบร้อยครับผม โห ย้อนรูดอย่างแรง ไม่เหลือนะทุกคน เกมนี้จบไวมากๆนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะทุกคน ดู เก้านาทีเท่าไหร่ เก้านาทีประมาณ เก้านาทีห้าสิบนะครับ จบแล้วนะครับ <laughs> สามทางด้วยนะครับผมก็ จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ Arum อันดับหนึ่งนะครับผม มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบห้า ดาวนะ โอ้ เจอหมีเม็ดส้มด้วยนะครับ ฝั่งนี้สุดกว่านะ เม็ดส้มสี่ตัว อีกฝั่งน่าจะแบบ <laughs> ตกใจเลยนะครับผม ก็ถ้าใครอยากติดตาม Arum คนนี้นะครับ มีช่องทาง TikTok นะครับ ช่องนี้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ เขาก็ลงคลิปเกี่ยวกับ Arum ไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ สามารถเข้าไปศึกษาในช่องของเขาก็ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอื่นเนี่ย สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผม ผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนดูนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ